ผลกระทบในแง่ของสังคมในแง่ของประชาชนทั่วไปกันบ้างนะคะในยูเครนเพราะว่าสงครามนี้ก็ดำเนินมาครบ หนึ่งพัน วันในวันอังคารตามเวลาสหรัฐแล้วนะคะชีวิตชาวยูเครนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะท่ามกลางเสียงระเบิดเสียงไซเรนและการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักค่ะซึ่งในเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวแอนนาคอสตูเชนโกมีรายงานเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่ชีวิตต้องพลิกผันเพราะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและคุณรัตพลอ่อนสนิทเรียบเรียงเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ครับหนึ่งในบรรดากลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบใหญ่หลวงจากสงครามครั้งนี้นะครับก็คือครอบครัวของโอเรเรเชตเนียกผู้สื่อข่าวโทรทัศน์ของสื่อระดับประเทศของยูเครนและแอนนาภรรยาของเขาครับ
Дико, що
ครับทั้งคู่นั้นร่วมกันฉลองวันเกิดครบรอบสามขวบของลูกสาวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เมื่อสองปีก่อนนะครับ ในคืนเดียวกันนั้นเองประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินประกาศยอมรับความเป็นสาธารณรัฐของเขตดอนเนสและลูฮันส์
Олег зі своїм батьком дивляться отак от просто в цей телевізор, а ми з мамами кажемо: ну, хлопці, давайте вже якось, може, там шампанське якесь, у дитини день народження, хватить це дивитись.
แอนนากล่าวว่าสามี ของเธอและ พ่อของเขาเกาะติดจอติดตามข่าว นี้ ขณะที่เธออยากให้ทุกคนหันมาฉลองวันเกิดของลูก
Вони
แต่เธอกลับถูก
це треба
ตอบกลับว่าข่าว
чути, що зараз відбувається, це дуже важливо.
นี้สำคัญมากเมื่อพวกเขาบอกเธอว่าพวกเราต้องฟังข่าวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น สามวันหลังจากนั้นนะครับปูตินก็ประกาศบุกยูเครน แอนนาที่กำลังท้องแก่อยู่และลูกชายตัวน้อยจึงต้องรีบออกจากยูเครน ลูกตัวน้อยจึงต้องออกจากยูเครนส่วนโอเล่สามีนั้นอยู่ในประเทศต่อไปนะครับต่อมาไม่นานนะครับในเดือนเมษายนปีเดียวกันแอนนาซึ่งลี้ภัยไปเดนมาร์กคลอดลูกสาววิกตอเรียโดยโอเล่นั้นไม่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆ
Танки на своїх позиціях ретельно замасковані, та навіть зараз ви можете чути
โอเล่ กล่าวขณะรายงานข่าวบนรถถังว่ารถถังที่ประจำการอยู่ถูกอำพรางแต่คุณก็ยังได้ยินเสียงระเบิด
вибухи від снарядів.
ฤดูร้อนปีถัดมานะครับแอนนากลับมาที่กรุงเคียฟพร้อมด้วยลูกสาวทั้งสองคน โอเล่นั้นก็นำเงินเก็บของครอบครัวไปลงทุนเปิดสตูดิโอถ่ายภาพท่ามกลางสงครามที่ดำเนินต่อไป เมื่อเดือนสิงหาคม ปีที่ผ่านที่ผ่านที่เพิ่งผ่านมานะครับแอนนานั้นให้กำเนิดลูกสาวคนที่สามของครอบครัวขณะที่วิกตอเรียวัยสองขวบพยายามปรับตัวเข้ากับชีวิตช่วงสงคราม
Може, це з нашого боку і круто, але якщо дивитися зовні, то
แอนนากล่าวว่ามุมมองจากด้านนอกมันดูบ้าคลั่ง
дико, що дитина знає, що
เด็กอายุสองขวบรู้แล้วว่าเสียงไซเรนคืออะไรและรู้ได้ว่าอะไรคือสัญญาณว่าทุกอย่างปลอดภัยดี
починається
ข้อมูลของสหประชาชาติระบุว่าพลเรือนยูเครนกว่า
Називається де де.
หนึ่งหมื่นสองพัน คนเสียชีวิต ตั้งแต่รัสเซียทำการรุกรานและยังมีอีกเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน คนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าชาวยูเครนยังคงแน่วแน่เหมือนเดิมที่จะต้านการบุกของรัสเซียเช่นเดียวกับเมื่อตอนต้นของสงคราม
За тими даними, які є, приблизно дві третини
อเล็กซานเดอร์ มูเซนโก ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารกล่าวว่าราวสองในสามของประชาชนพร้อมที่จะสู้ต่อไป พวกเขายังรู้สึกว่ามีพลัง ส่วนที่เหลือราวหนึ่งในสามไม่ได้ว่าจะยอมแพ้รัสเซีย แต่อยากมองหาทางออก ซึ่งรวมถึงการยอมสูญเสียบางอย่างที่พวกเขาเห็นว่าสมเหตุสมผลนะครับ
Боротьби українського суспільства на дуже
เยฟเชน โฮลาวากา แห่งสถาบัน Institute of Sociology ของยูเครน ที่ศึกษาด้านความสามารถในการฟื้นฟูกำลังใจของคนในชาติกล่าวว่า คนจำนวนมากเห็นว่าการเป็นประเทศที่มีอิสรภาพนั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง
А от коли ми питаємо свободної, незалежної,
เขาบอกว่าเมื่อเราถามว่าการมีเสรีภาพและอิสรภาพนั้นสำคัญเพียงใดต่อยูเครน ร้อยละเก้าสิบสามกล่าวว่าสำคัญอย่างยิ่งยวด มีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่ไม่แน่ใจว่า
для них це
เรื่องนั้นสำคัญหรือไม่หรือคิดว่าไม่สำคัญนะครับ
Що зараз Штати е, просто візьмуть, заб'ють хер на те, що
โอเล่ เรเชตนิก กล่าวว่าตนนั้นกังวล ถึงอนาคตของยูเครน
проблему світу.
เมื่อรัฐบาลใหม่ของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์อาจเลิกให้การสนับสนุนประเทศของเขา
I just want to thank
เรเชตนิ
Що зараз
everybody.
กผู้ที่จบการศึกษาด้านประวัติศาสตร์กล่าวว่า ถ้าสหรัฐไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ มันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆของโลกได้ เขาได้รับการยกเว้นเป็นทหารที่ต้องรบในด่านหน้า เนื่องจากเป็นคุณพ่อลูกสาม แต่เรชนิกนั้นก็ยังคงอยู่ในยูเครน และให้การสนับสนุนทหารยูเครนด้วยการบริจาคเงิน และการส่งเสียงให้โลกรู้ถึงความโหดร้ายของสงครามครั้งนี้ครับ